สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม วิธีการทำน้ำจากสีขาวให้เป็นสีเขียว นี่ครับ ปีนี้ ผมไม่ได้ใส่อะไร นะครับ น่าจะมีเชื้อตั้งแต่เมื่อปีกาย เพราะ ปีนี้น้ำของผมแห้งไปแค่ครึ่งเดียวนะแต่ตอนนั้นนะน้ำก็ขาวอยู่นะ แต่ปีนี้ผมใส่อะไรลงไปบ้าง ที่จะให้น้ำเป็นสีเขียว แฝกครับ ผมบอกท่านผู้ชมได้เลย นะผมตัดแฝก แล้วเอามาใส่ลงไปในคลอง นี่ฮะและหญ้าที่ผมเอาปล่อยไว้นะจะทำให้น้ำเป็นสี จากขาวขุ่นให้เป็นสีเขียว ปีนี้ปีที่2นะครับ ปีแรกผมใส่จุลินทรีย์ไปเยอะนะครับ นี่ฮะผมตัดแฝกแล้วก็เอาลงไว้ข้างๆเนี่ยครับ จะช่วยบำบัดน้ำน้ำไม่เสียนะครับทีนี้ปลาเยอะผมบอกไว้ได้เลย ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้นะครับ นี่ครับ แล้วแฝกที่ผมจิ้มไว้ นะนี่ครับ เนี่ยแฝกที่ผมจิ้มไว้ โดยที่ไม่ต้องขุดดินนะฮะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเป็นหมดทุกต้นนะฮะผมบอกได้เลยนะฮะแฝกที่ผม ที่จิ้มดินไว้ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ ตัวกรองน้ำแฝกของผม ผมตัดแฝกนี้แล้วก็โยนลงไป นะ ปีนี้ผมใช้แค่แฝกอย่างเดียว ผมไม่ได้ใช้อะไร ดูครับ แฝกจะช่วยบำบัดน้ำนะฮะ ดูได้ จากน้ำที่เป็นสีขาวเดี๋ยวนี้ออกเป็นสี เขียวนะครับ ดูได้นะครับทั้งสองฝั่ง หญ้าผมก็ยังไม่ได้ตัดนะเนื่องจากว่าผมเอาไว้ คลุมดินนะครับแฝกผมยังไม่ตัดเดี๋ยวจะตัดลง ให้น้ำให้เป็นใสขึ้นนะครับน้ำนี้นี่ นะสามารถอยู่ได้ปลาอยู่ได้นะไม่มีกลิ่นนะสามารถ อาบได้ใช้ได้ปกตินะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจ ก็เอาไปทำได้นะครับและแถม มีบัวนะครับผมบอกแล้วว่าบัวโยน นี่ครับ บัวโยน น้ำใสบัวก็จะออกได้ดี นี่ครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจ ก็ฝากกดติดตามชมกด Subscribe กดแชร์ได้เนี่ยบัว นี่บัวโยนนะครับผมบอกไว้เลย นะตั้งแต่เมื่อปีกาย ผมโยนไว้ แล้วก็เป็นนี่ฮะ นะครับ ตอนนั้นผมโยนไม่เยอะ นะ นี่ครับ แฝกทั้งสองฝั่ง นะครับก็แฝกก็กองน้ำได้เป็นน้ำสีเขียวทั้งหมด นะครับ นี่ฮะ ปีนี้ผมใช้แค่แฝกอย่างเดียวกับหญ้าด้านข้าง แต่เมื่อปีกายนั้นผมใส่จุลินทรีย์ไว้เยอะน่าจะมีเชื้ออยู่ นะครับท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ วิธีการทำน้ำจากสีขาวให้เป็นสีเขียวนี่ครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ใส่ จะบอกว่าผมเอาสารมาใส่ ผมไม่สามารถเอามาใส่ได้ครับ ผมบอกได้เลย พื้นที่ของผมประมาณ 30 ไร่คลองผมประมาณ 5 ไร่ ผมจะเอาที่ไหนมาใส่ครับ ผมบอกได้เลยนี่ฮะ ผมไม่มีอะไรใส่นะแล้วคลองผมตลอดแนวนู่นครับ น้ำผมเป็นสีนี้ทั้งหมด นะครับ นี่ฮะ ดูแฝกที่ผมยังไม่ได้ตัดนะฮะ ก็สามารถกรองได้นะดูแล้วครับนู่นครับแฝก ใช้แฝกกรองน้ำให้ใสนะครับ นี่ครับน้ำจะเป็นสีเขียวมรกตอย่างนี้ นี่ครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้นะครับ ถ้ามีแฝกแล้วก็ตัดแฝกลงหรือจะไม่ตัดก็ได้นะปล่อยให้มันนะให้มันโอนมาหาน้ำอย่างฝั่งขนนนะครับ ยังไม่ต้องรีบตัด ถ้าเราตัด ก็ได้นะครับ ตัดอย่างผมแล้วตัดแล้วก็เอาลงนี่ครับผมตัดแฝกแล้วก็ลง ปีนี้ผมใช้แค่แฝกบำบัดนะฮะ น้ำไม่เน่านะครับ ผมบอกเลยนะใครบอกว่าน้ำเน่าไม่น้ำไม่เน่าครับน้ำใส น้ำนี้สามารถใช้ได้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะ ผมบอกได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ จุดเดิมเหมือนกันครับเมื่อของเมื่อปีกายเป็นสีเขียวเหมือนกันนะ นี่ครับบัวก็เกิดเหมือนกันนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับบัว นะครับ นะครับ น้ำเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ